Chogoon เข้าไปตรงกลางหน่อยสิลูกยืนตรงกลางครับ
จะใส่น้ำเข้าไปอีกไหม
นะ
ใส่น้ำ
ไม่เอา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 ไปตีก่อนไปตีก่อนไม่เอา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  เอาเอานี่นี่นี่ก่อนมานี่ตีตี power ใส่ ตีอ่าใส่อ่า เขาตีได้โอ้ตีได้ เออ เออ นะถอดปอกถอดถอดออกลูก อ่าอีกครั้งหนึ่ง แจ๋ว โอเคอ้าวไปถ่ายรูปกับพี่โอใกล้ๆไปลูกไปลูก
นะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา Chogoon ไม่เอา
เอาปืนฉีดน้ำมาด้วยนะ
ไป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 ใกล้ๆพี่โอไปโลโล
เอายิงกันเร็วมาเร็ว
ไปถ่ายกับพี่เขาแป๊บหนึ่งโลโลลูก Chogoon ไม่เอาแล้วพอแล้วลูกไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวพี่เขาต้องซ้อมเดี๋ยวเปียกเอาไปยืนถ่ายกัน
มา มาเร็ว
ถ่ายกล้องกันแป๊บหนึ่ง
มาแล้วเดี๋ยวเล่นกันใหม่นะ
อ่าเอาโลโลถ่ายก่อนโลโชว์
เอ๊ะมองกล้องเลย
Give me five ก่อนโลโล Give me five กับพี่โอก่อนโลโล โลโลครับ เอา give me five โล give me five โล give me five เออโอเคขอบคุณมากโอครับ